กำลังมองหาเครื่องมือทำความสะอาด ที่ทรงพลังพอจะจัดการกับฝุ่น และสิ่งสกปรกได้ทุกซอกมุมใช่ไหมครับ ขอแนะนำพัดลมเทอร์โบเจ็ต 5,000 วัตต์ เครื่องเป่าลมไร้สายที่ให้แรงลมรุนแรงเกินตัว ขนาดเล็กพกพาสะดวกพร้อมลุยทุกงาน รายละเอียดสินค้า พลังแรงสูงสุดถึง 5,000 วัตต์ ให้แรงลมที่รุนแรงและมีประสิทธิภาพ ด้วยความเร็ว 40,000 รอบต่อนาที จัดการกับฝุ่นและสิ่งสกปรกได้อย่างรวดเร็ว มอเตอร์ทองแดงบริสุทธิ์ ทนทาน กำลังสูง อายุการใช้งานยาวนาน และไม่เกิดความร้อนสะสมหลังการใช้งาน ไร้สาย พกพาสะดวก ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เกรดยานยนต์ 48 โวลต์ และน้ำหนักเพียง 0.75 กิโลกรัม ขนาดกระทัดรัดกว่าโบลเวอร์ทั่วไป ปรับแรงลมได้ตามใจ ควบคุมความแรงลมได้ง่ายๆ ด้วยมือเดียว ปล่อยมือก็หยุดอัตโนมัติ ใช้งานได้หลากหลาย เหมาะสำหรับทำความสะอาดบ้าน รถยนต์ ออฟฟิศ เป่าฝุ่นในเวิร์กช็อป ดับไฟถ่าน และเป่าควัน ปลอดภัยและทนทาน ใบพัดทำจากวัสดุคอมโพสิตด้านการบินและอวกาศ แข็งแรงและทนต่อการกัดกร่อน ผ่านการรับรองมาตรฐาน ได้รับการรับรองจากหน่วยงานทดสอบในหลายภูมิภาคทั่วโลก มั่นใจในคุณภาพได้เลย เปลี่ยนงานทำความสะอาดที่ยุ่งยาก ให้เป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว สั่งซื้อพัดลมเทอร์โบเจ็ต 5,000 วัตต์เลยวันนี้ เพื่อประสิทธิภาพการทำความสะอาดที่เหนือกว่า
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ